ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับการพากย์มวยนะ มวยคู่เอกคู่เด่นคู่ดังนะครับ กับ Taekwondo แล้วก็มวยไทยครับศึกคู่นี้เป็นคู่ดังครั้งยิ่งใหญ่นะครับ Taekwondo นะมวยไทยนะครับ การเตะครั้งยิ่งใหญ่โอ้ยเริ่มเตะกันแล้วนะครับแหมเหมือนการเตะนัดนี้อย่างเกมนี่จะไปไวมากเลยนะครับแหม Taekwondo นี่จะส่งสายตาเหมือนจะให้ดูนะครับว่า ดูกฎกติกาหน่อยนะครับ แต่มวยไทยไม่สนใจนะฮะ เอาละครับ มาดูเกมกันต่อนะครับท่านผู้ชม โอ้ Taekwondo เนี่ยจระเข้ฟาดหางกันเลยทีเดียวนะครับ แต่มวยไทยไม่ใช้นะครับจระเข้ฟาดหางเหมือนจะตั้งรับอยู่นะครับ แล้วก็ดูเชิงกันพอสมควรนะฮะ อ๋อคราวนี้ Taekwondo เตะไม่เข้านะครับท่านผู้ชม เหมือนเตะขอนไม้กันเลยทีเดียวครับแล้วก็ เหมือนจะไปทำอะไรที่เสาไฟเมื่อกี้นะครับผม แหม Taekwondo ดูเชิงอีกแล้วไม่เตะขอนไม้อีกแล้วครับ เหมือนเตะไม่เข้ากับ มวยไทยไม่สะทกสะท้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ มาดูเชิงกันต่อนะครับไม่ใช่สิดูเกมกันต่อนะครับ Taekwondo นะฮะเหมือนจะดูเชิงอีกแล้วนะครับ มวยไทยเตะไปดอกนึงครับผมโอ้โหสุดยอดกันเลยนะครับดอกเมื่อกี้นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชม ดูเชิงกันเลยแล้วครับ แหม Taekwondo นะฮะ จระเข้ฟาดหางกันเลยทีเดียวนะครับผม แต่ก็พลาดไปนะครับ มวยไทยครับ เหมือนจะพร้อมรบสถานการณ์เลยครับไม่ Taekwondo เมื่อกี้นะครับ เกือบโดนหัวเต็มๆแล้วครับกะจะเอาน็อกสลบเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้นะครับผม โอ้โหต่อ โอ้ยโอ้ยหมัดชุดนะครับ Taekwondo นะฮะ แต่มวยไทยก็ยังไม่สะทกสะท้านนะครับ มวยไทยจะมาสู้กับ Taekwondo มวยไทยชนะอยู่แล้วนะครับ แม่มวยไทยเตะหนักไปแล้วจุกกันเลยทีเดียวนะครับ Taekwondo โอ้โหเจอลูกเตะลูกนี้ไปนะครับท่านผู้ชม แม่ขู่แม่มีขู่นะครับโอ้โหเตะวืดแน่เตะวืดนี่ถ้าโดนลูกเตะเมื่อกี้ไปนี่มีล้มแน่โอ้ยเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมแม่ เกมกำลังมีลุ้นกันเลยโอ้ยโอ้จับขาเตะมึงข้อพับถลอกกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เอาละครับโอ้โหโอ้เตะข้อพับอีกแล้วครับ เหมือนจะเป็นท่าถนัดไปแล้วครับ เตะข้อพับแล้วครับ เตะข้อพับครั้งที่3แล้วครับ โดนกรรมการห้ามไปเลยเหมือนจะโดนแบนท่านี้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาโอ้เตะไข่นะครับ แหม เตะข้อพับอีกแล้วนะครับ โอ้โหลูกเตะ ทำเอา Taekwondo หน้าเหวอกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแหมเอาแล้วครับก็จบรอบกันแล้วนะครับ ประกาศผลกันแล้วนะครับ มวยไทยชนะไป ที่คะแนน 5-0 นะครับผม